ในอดีตชาติหนึ่ง ลูกเศรษฐีสี่คนเป็นสหายกัน วันหนึ่ง พวกเขาจ้างโสเภณีคนหนึ่งให้มาบำเรอพวกตนทั้งวัน พอตกเย็นก็ปรึกษากันว่า ในที่นี้ไม่มีคนอื่น พวกเราควรยึดเอาทรัพย์ 1,000 และเครื่องประดับทั้งหมดที่ให้แก่หญิงนี้แล้วฆ่านางเสีย หญิงคนนั้นแอบได้ยินเสียงที่ลูกเศรษฐีเหล่านั้นปรึกษากันจึงคิดว่า คนพวกนี้ไม่มียางอาย ร่วมอภิรมย์กับเราแล้วยังจะฆ่าเราอีก เมื่อนางถูกฆ่าก่อนตายจึงได้จองเวรว่า ขอให้เราได้เกิดเป็นยักษินี และสามารถฆ่าคนเหล่านี้ได้ เหมือนที่พวกมันฆ่าเรา หลังจากชาตินั้นแต่ละคนก็เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ทำบุญบ้าง ทำบาปบ้าง และรับผลของบุญและบาปที่ทำตามกรรมของตน จนกระทั่งในสมัยของ พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกเศรษฐีทั้งสี่คนนั้นได้มาเกิดเป็น สุปปพุทธกุฏฐิ พาหิยะ ปุกกุสาติ และก็เกิดเป็นเพชฌฆาตที่มีเขาแดงอีกหนึ่งคน ส่วนหญิงโสเภณีนั้นเกิดเป็นนางยักษินี ด้วยเวรที่ผูกไว้ทำให้นางได้เจอและฆ่าคู่เวรทั้งสี่คนนั้นตาย โดยการแปลงกายเป็นแม่โคนม แล้วขวิดทั้งสี่คนจนสิ้นชีวิตดังนี้ 1. วันหนึ่ง สุปปพุทธกุฏฐิไปวัดพระเวฬุวัน ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เพราะบุญต่างๆที่ท่านสั่งสมไว้ในหลายภพหลายชาติมาส่งผล ต่อมาวันหนึ่ง ท่านได้ไปสนทนาธรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขากลับจากวัด นางยักษินีตนนั้น แปลงกายเป็นแม่โคนม แล้วขวิดท่านจนเสียชีวิต เมื่อตายแล้วเขาไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เพราะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว 2. วันหนึ่ง พาหิยะ เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตอยู่ จึงเข้าไปกราบและขอฟังธรรม พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโดยย่อ เขาฟังแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แล้วไปแสวงหาบาตรและจีวรเพื่อที่จะบวช ระหว่างนั้นยักษินีตนนั้นแปลงร่างเป็นแม่โคนม แล้วขวิดพาหิยะที่ขาอ่อนข้างซ้าย ทำให้เขาสิ้นชีวิต เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นเขานอนตายอยู่ จึงทรงบัญชาว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงนำสรีระนี้ไปเผาแล้วทำสถูปใส่อัฐิไว้ เมื่อพระภิกษุช่วยกันจัดการเสร็จแล้วได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่า พาหิยะตายแล้วไปเกิดที่ไหน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พาหิยะนี้ปรินิพพานไปแล้ว และตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพาหิยะทารุจีริยะ แปลว่าผู้นุ่งผ้าเปลือกไม้ เป็นเลิศด้านตรัสรู้เร็ว 3. วันหนึ่งพระราชาพระนามว่าปุกกุสาติ แห่งกรุงตักกศิลา ได้สดับพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ลงช่างหม้อแล้วท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามี เมื่อบรรลุธรรมแล้ว ท่านถูกยักษินีตนนั้นซึ่งเป็นคู่เวรกัน ได้แปลงร่างเป็นแม่โคนมแล้วก็ขวิดท่านจนสิ้นชีวิต พระภิกษุจำนวนมากมากราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ปุกกุสาติที่พระผู้มีพระภาคเจ้าให้โอวาทโดยย่อนั้นตายเสียแล้วเขามีคติเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายปุกกุสาติเป็นบัณฑิต ได้บรรลุธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว จึงเป็นโอปาปาติกะ คือ ผุดเกิดขึ้นในพรหมโลกชั้นสุทธาวาส เพราะเป็นพระอนาคามีแล้วจะนิพพานในโลกนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก 4. บุรุษผู้หนึ่งชื่อตัมพทาธิกะ มีตาเหลือกเหลืองมีเคราแดง ต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นเพชฌฆาต มีหน้าที่ประหารชีวิตนักโทษหรือโจร นายตัมพทาธิกะฆ่าโจรจำนวนมาก คราวละ500คนบ้างคราวละ1คนบ้าง2คนบ้าง ทำงานนี้อยู่55ปี หลังจากเกษียณแล้ว วันหนึ่งเขาได้ถวายภัตตาหารแก่พระสารีบุตรทำให้ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน แต่กรรมเก่าตามมาส่งผลทำให้เขาถูกนางยักษินีตนนั้นแปลงกายเป็นแม่โคนมขวิดจนเสียชีวิตเช่นกันเมื่อตายแล้วเขาก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิต ข้อคิดและแหล่งอ้างอิง 1. ยักษินีเป็นเทวดาประเภทหนึ่ง อยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งสวรรค์ชั้นนี้มีอาณาเขตส่วนหนึ่งครอบคลุมถึงโลกมนุษย์ เป็นภพซ้อนภพอยู่บนโลกมนุษย์ การที่นางได้เกิดเป็นยักษินีนั้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะบุญที่นางเคยทำไว้ และด้วยอำนาจของการจองเวร 2. บุญและบาปที่เราทำไว้ในแต่ละชาติ จะติดตามเราไปในภพชาติต่างๆที่เราเกิด เมื่อถึงเวลาบุญและบาปเหล่านั้นก็จะให้ผล โดยบุญจะส่งผลให้เราเป็นสุขด้วยสิ่งต่างๆ เช่น ร่ำรวย แข็งแรง อายุยืน เข้าถึงธรรมเป็นต้น ส่วนบาปจะส่งผลให้เรามีอันเป็นไปต่างๆ เช่น อายุสั้น ตายก่อนวัยอันควร เจ็บป่วย เสื่อมทรัพย์เป็นต้น ดังนั้นเราจึงควรทำบุญ เลิกทำบาปทั้งปวง 3. การฆ่าพระอริยบุคคล แม้คนเดียวก็ได้บาปมาก แต่กรณีนี้นางยักษินีดังกล่าว ฆ่าพระอริยบุคคลถึง4รูปด้วยกัน คือพระอรหันต์1รูป พระอนาคามี1ท่าน และพระโสดาบัน2ท่าน ซึ่งเป็นกรรมที่หนักมาก ตายแล้วจะต้องไปตกมหานรกยาวนานเลยทีเดียว ดังนั้นอย่าจองเวรใครเด็ดขาด ให้รู้ว่าทุกข์ โศก โรคภัย และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราก็เป็นเพราะกรรมที่เราทำมาเอง มาตามส่งผล อย่าไปจองเวรใคร คนที่ทำกรรมกับเรา เขาจะได้รับกรรมของเขาเอง ให้เราอดทนและอโหสิกรรม อย่าไปสร้างบาปกรรมใหม่เด็ดขาด หากจองเวรและคู่เวรของเราได้สร้างบุญจนบรรลุเป็นพระอริยบุคคล เมื่ออำนาจเวรที่ผูกไว้ส่งผลให้เราทำบาปต่อพระอริยบุคคลนั้น เราจะได้บาปมาก ต้องไปมหานรกยาวนานมากๆ หรือถึงแม้คู่เวรจะไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล การทำบาปต่อกันก็ได้บาปอยู่ดี และส่งผลให้เราต้องทนทุกข์ต่อผลกรรมที่ได้รับในภพภูมิต่างๆ ซึ่งก็หนักหนาสาหัสจนไม่อาจอธิบายให้ฟังได้เลยทีเดียว